แปรงฟันแบบโบราณต้นเนี้ยเขาถูกใช้มาเป็นแปรงสีฟันกว่าพันปีแล้วหลานเนี่ยเพื่อนยายเอามาให้จากโมร็อกโก เอาของยายมาเล่นอีกแล้วคราวนี้ไม่มีใครไปบอกยายใช่ไหม ไม่มีเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ใช่ไหม ใช่ ตอบเองเลยแล้วกัน นี่ โอ้ยทุกคนกลิ่นแรงมากอะไม่ได้กลิ่นเหม็นนะเป็นกลิ่นแบบแปลกๆอะวิธีการใช้ก็จะเอาเปลือกด้านนอกออกให้เห็นเนื้อไม้ด้านในแบบนี้ จุ่มลงไปในน้ำอุ่น 10-15 นาที ครบ 15 นาทีแล้ว บอกว่าให้เคี้ยวให้มันอ่อนตัวลง โดนรสชาติอะไรไม่รู้ข้างในมันอะคลิปนี้ไม่รู้ว่าแกล้งตัวเองหรือเปล่าอะแช่น้ำมาเพิ่มแล้วลองเคี้ยวดูทุกคนเริ่มได้แล้วคือมันเริ่มอ่อนแล้วอะคือเราเคี้ยวเพื่อให้ตัวนี้มันอ่อนลงเฉยๆคืออย่าเอาลิ้นไปโดนมันเด็ดขาดตอนเนี้ยเห็นปะมันจะมีความแบบนุ่มนิดนึงอะแล้วพอมันเริ่มอ่อนแล้วเราก็จะใช้นิ้วของเราอย่างเงี้ยให้มันมีความคล้ายแบบแปรงสีฟันอะแต่ก็เหมือนแปรงเนาะต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้นุ่มนะทุกคน ได้แปรงมาแล้วแล้วเราก็จะมาแปรงอย่างนี้เลย เป็นความรู้สึกที่แปลกเหมือนกันไม่ชินอะเนี่ยสรรพคุณเยอะมากเขาบอกว่าช่วยลดแบคทีเรียได้ด้วยปัจจุบันก็คือมีคนเอาส่วนผสมของต้นนี้มาทำยาสีฟันกับการรีวิวแปรงสีฟันโบราณเพียงเท่านี้คลิปนี้ไม่รู้ว่าคิดถูกไหมที่เอาของยายมา เหมือนแกล้งตัวเองมากกว่า วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย